ภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏนะครับว่าเป็นภาพชายต้องสงสัยสองคน ทั้งคู่ครับมีท่าทีพิรุธเดินดูลาดเลาในจุดที่เกิดระเบิด แล้วก็มีท่าทีเหมือนว่ากดอะไรบางอย่างในกระเป๋าก่อนที่จะวิ่งหายไป จากนั้นเพียงเวลา สิบ วินาทีนะครับระเบิดครั้งแรกก็ดังขึ้น จากนั้นอีก สามสิบสอง วินาทีระเบิดลูกที่สองก็เกิดขึ้นครับ เรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบรายละเอียดของกล้องวงจรปิดแล้วโดยจากการตรวจสอบย้อนหลังกลับไปในช่วงเกิดเหตุเบื้องต้นนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพผู้ต้องสงสัยได้สองรายเป็นชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรสวมหมวกและสวมเสื้อสีขาวกางเกงขายาวสวมรองเท้าหุ้มส้นนำถุงพลาสติกที่คาดว่าจะบรรจุระเบิดไปป์บอมที่ใช้ในการก่อเหตุวางไว้คนละจุดครับซึ่งตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพบร่องรอยจากเหตุระเบิดทั้งสิ้นสองจุดที่มีระยะไม่ห่างกันมากนัก ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดภาพวงจรปิดสามารถบันทึกได้นะครับ พลตำรวจโทประวุฒิระบุนะครับว่าอยู่ระหว่างเตรียมนำหลักฐานที่ได้ไปเสนอต่อศาลเพื่อพิจารณาออกหมายจับบุคคลต้องสงสัยทั้งสองคน ทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เบาะแสผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถแท็กซี่ที่ผู้ต้องที่ผู้ต้องสงสัยคาดว่าจะนั่งมาก่อเหตุนะครับโดยแท็กซี่ ที่นั่งมาได้เข้ามาทางสยามสแควร์ซอยเจ็ดและมีภาพวงจรปิดด้านหลังของผู้ต้องสงสัยเดินอยู่ช่วงสยามสแควร์ซอยสามจากการตรวจสอบกล้องภายในพื้นที่สยามสแควร์ซึ่งตำรวจก็จะทำการตรวจสอบทะเบียนรถและสีของรถแท็กซี่คันต้องสงสัยพร้อมกับมีการเรียกโชเฟอร์คันดังนี้คันคันที่ผู้ต้องสงสัยนั่งมานะครับมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้หลังจากเกิดเหตุตำรวจคุมเข้มทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวบุคคลที่มีพฤติกรรมหรือมีประวัติใช้อาวุธสงครามรวมทั้ง ให้ทางสันติบาลนะครับได้ไปดูเรื่องของข่าวกรองในทุกพื้นที่คุมเข้มสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั้งตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคสองและภาคเจ็ดพื้นที่ที่มีพื้นที่ติดต่อกับกรุงเทพมหานครรวมถึงนะครับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้มอบหมายให้พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ให้ข่าวแต่เพียงคนเดียวครับ